โอเคฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกนะครับก็รางวัลนะที่ผมบอกไปว่าฉลองแจก10,000 sub นะครับอันนั้นแจกโค้ดคือผมแจกโค้ดไปนั้นแล้วนะโค้ดนั้นเป็นโค้ด skin ปืนนะครับเป็น skin ปืนเช่าส่วนนี้คือผมบอกไปในคลิปว่า ให้คอมเมนต์ UID ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่าผมจะสุ่มให้บัตร Garena นะครับ5คนนะคุณผู้ชมเป็นรางวัลนะครับ70,000 sub ที่ผมเคยบอกไว้คุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมก็มาตรวจสอบ UID คุณผู้ชมนี่คือ คอมเมนต์ในคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมก็ตรวจสอบเนี่ยประมาณนี้มีสิทธิ์ได้ทุกคนนะคุณผู้ชมเนี่ยเม้น UID เม้นอะไรก็ได้เนี่ย ไม่มี UID ครับน้องอันนี้คือจะอดได้นะเพราะว่าถ้าเกิดพี่สุ่มเป็นชื่อน้องมาคือพี่ให้น้องไม่ได้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะให้น้องยังไง คือแบบ มันไม่มี UID น้องบอกว่าชอบมากน้องน่าจะเขียนว่าชอบแต่เขียนผิดนะแต่ว่าคือแบบ มันไม่มี UID ครับถ้าน้องไม่เม้น UID พี่ให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะส่งให้น้องไงติดต่อยังไงจะเติมให้น้องยังไงเนี่ย ยินดีด้วยครับอันนี้พี่ก็ชอบนะแต่ว่ามันไม่มี UID ครับน้อง UID ไม่มีเลยอันนี้ก็ ดีครับป่าผมสนับสนุน ผมอยากเข้าแคนมากครับแต่ UID น้องไม่ใส่ครับอันนี้เป็นผู้ติดตามเท่าไหร่ เป็นคนที่ได้หัวใจมากสุดแสดงว่าคนนี้คอมเมนต์บ่อยคุณผู้ชม อันนี้ เป็นผู้ติดตามคุณแบบสาธารณะมา5วันนะคุณผู้ชมก็ ติดตามมานานแล้วคุณผู้ชมเม้น UID แล้วมีโอกาสได้คุณผู้ชมใครเม้น UID มีโอกาสได้หมดส่วนนี้ เม้นมาเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าอับดุลเลาะห์รอซัก ขออนุญาตลบ2คอมเมนต์นี้นะคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงต้องลบพี่คือถ้าเกิดน้องเม้นอันบนเป็น UID ใช่ไหมแต่ว่า2อันล่างมันไม่มี UID ถ้าเกิดพี่สุ่มปุ๊บ มันมาเด้งโดยอันเนี้ยที่ว่าของน้องที่เม้น UID เนี่ยน้องจะไม่ได้เพราะว่ามันไม่ติด UID ครับเพราะฉะนั้นพี่ขอลบ2คอมเมนต์นี้ก่อนนะคือพี่ไม่ได้รังเกียจอะไรนะแต่ว่าคือพี่ลบเพื่อให้น้องได้รางวัลนะคุณผู้ชมถ้าเกิดสุ่มมาเป็นชื่อน้องน้องจะได้รางวัลจริงๆคือแบบมันจะไม่สุ่มแบบอื่นนะคุณผู้ชมเอาไป1ไลค์ก่อน ส่วนนี้ตืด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 อันนี้มีครบอันนี้ เม้นมา2อย่างก็ไม่มี UID สักอย่างเลยครับน้องเสียดายนะครับขาด UID ขออนุญาตลบนะครับเพราะว่ามันไม่มี UID อันนี้เม้นมา2อัน แต่ก็ไม่มี UID ทั้ง2อันเลยคุณผู้ชมครับคือเป็นเม้นแรกด้วยจริงๆพี่อยากให้นะเพราะเป็นเม้นแรก เลยไอ้นี่ด้วยไอ้จักรพันธ์นี่ก็ไม่เม้น UID ทำไมไม่เม้น UID กันครับพี่ถามจริงแล้วก็มันมีข้อความตกหล่นใช่ไหมบางคนที่ไม่ได้เห็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นนี่ระงับเพื่อเราตรวจสอบถ้าเป็นคอมเมนต์แปลกๆอาจจะโดนระงับไว้คุณผู้ชม อันนี้อยากได้เพชรครับอันนี้ ให้ผ่านได้ครับเป็นคอมเมนต์ที่ไม่แปลกคุณผู้ชมอันนี้เม้น UID อย่างเดียวให้ผ่านได้ครับโอเคให้ผ่านได้ อันนี้ฝากช่อง YouTube ลบไปแล้วกัน โค้ด เกี่ยวไหมนะโอเคผ่านไปแล้วกัน โอเคเม้น UID ผ่านไป เม้นโค้ด ให้ผ่านไปแล้วกันเพราะส่งไปพี่ก็แจกไม่ได้ดิ ไม่เคยได้เลยอันนี้เม้น UID ติดตามมานานแล้วเม้น UID โอเค ขอให้ถึงแสน sub เม้น UID โอเคเสือร้ายเม้น UID โอเค อันนี้ผมติดตามพี่มานานแล้วครับ อันนี้แจกเพชรขอลบ คือถ้าเม้นปกติไม่เม้นใส่ของเขาอะในคลิปอื่นอะพี่จะปล่อยผ่านมานะแต่ว่าคือวันนี้ว่าคลิปนี้พี่ต้องไอ้นี่ไงอันนี้เม้น UID แล้วก็มี อะไรเนี่ย2อัน อะไรเนี่ย แจก 5,000 เพชรโอ้โหเต็ม หลักๆคือคอมเมนต์ หลายอันโดนอันนี้นะผู้ชมอันนี้จะโดนสแปมไว้นะคือพี่ไม่ได้เป็นคนสแปมนะแต่เฟซแต่ YouTube อ่ะเขาจะสแปมพวกคอมเมนต์ที่ว่าแปะลิงก์ช่องหรือว่าอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบแจกเนี่ยว่ามีนะแท็กเนี่ยพี่ว่าน่าจะโดนสแปมเพราะแท็ก ถ้าน้องใส่แท็กประมาณนี้น่าจะโดนสแปม คือเขาแท็กเพื่อให้คนไม่ต้องพิมพ์ถ้ากดแท็กปุ๊บก็จะไปช่องเขาเลยอะไรอย่างงี้เป็นการแบบว่าการตลาดที่ดีครับผู้ชมแต่ว่าคอมเมนต์มักจะโดนบล็อกโดย YouTube ผู้ชม แต่พี่จะไม่รายงานนะพี่แค่ลบทิ้งเฉยๆเพราะว่ามัน ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นพี่ก็อันนี้เฉย โอเคคุณผู้ชมครับนี่ UID ที่เมื่อกี้ตรวจสอบแล้วก็จะเด้งมาอยู่หน้านี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คือหลังที่ว่าเคลียร์ตรงนั้นแล้วก็เด้งมายัง โอเคตรงนี้ไม่มีละ ขอรีแป๊บนึงคุณผู้ชม ใช่ป่ะเด้งมาแล้วใช่ ไม่กี่ UID วะคุณผู้ชม นับก่อนเหมือนมองแสดงไม่ครบอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ตรงนี้มี29ผมขอดูในโทรศัพท์ผมก่อนคุณผู้ชมว่า มี29จริงไหมนะคุณผู้ชมเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่เท่าคุณผู้ชมประมาณนั้น แล้วก็
นะครับเป็นการสุ่ม
นี่ครับคุณผู้ชมคลิปนี้คนดู700ดูคอมเมนต์มากกว่า29นะโอ้โหเต็มเลยคุณผู้ชม ไม่29จริงด้วยคอมเมนต์มีน้อยคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะกดไลค์ก่อนครับคุณผู้ชมกดไลค์เสร็จแล้วก็คัดลอกครับ คัดลอกลิงก์ โอเคคัดลอกลิงก์เสร็จมาวางนี่ครับนี่คือเว็บสุ่มนะเป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์นะคุณผู้ชมมันจะสุ่มคอมเมนต์ของคนที่ได้รางวัลคุณผู้ชมครับก็ ผมก็จะสุ่มแล้วผมก็จะเติมให้คุณผู้ชมว่าใครจะเป็นคนได้คุณผู้ชม ก็กด run ไป ปึ๊บ89นี่89คอมเมนต์เหรอ ผมว่าเว็บนี้ไม่ใช่แล้ว89คอมเมนต์ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้คอมเมนต์ไม่ถึง89ผมขอเปลี่ยนเว็บแป๊บนึงคุณผู้ชม นี่โอเคเว็บนี้ผมเคยใช้ นี่คุณผู้ชมเว็บนี้เคยใช้อยู่อันนี้ตรวจสอบดีอยู่นี่โอเคครับ อะไรเนี่ย86คอมเมนต์สรุปมันมี86จริงๆเหรอเนี่ย แสดงว่าเมื่อกี้หลังบ้านเห็นไม่ครบอะดิ โอเคคุณผู้ชมครับงั้นถ้าเกิดใครที่เม้นไม่ถูกคุณผู้ชมคือประมาณเม้นซ้อนเม้นซ้ำนะครับคือเม้น UID ไม่ถูกอ่ะจะไม่ได้นะคุณผู้ชมก็เอาว่าเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวผมไปหาช่องเติมเกมไว้ก่อน เต็มเฉย กดผิด โอเค โอเคพร้อม ช่องเติมเกมพร้อมมาครับสุ่ม ID แรกเป็นใครโอเคครับน้องคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย มีหัวใจด้วยเอ้ย คนนี้ยินดีด้วยนะครับน้องชื่ออะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาว่าพี่เติมให้นะผู้ชมน้องคือคนแรกที่ได้พี่แจก5รางวัลนะครับ จะมี5คนที่ได้น้องคือคนแรกครับนี่ครับน้องโอ้ชื่อในเกมก็ชื่อนี้เหมือนกันนะครับนี่ โอเค บัตรเกน่าครับ ไหนเว็บขั้นเทพครับผู้ชมเว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียนนะครับพี่ซื้อขายมานานมากครับ 100% ผู้ชมก็จัดไปครับ ซื้อทีเดียวเลยครับผู้ชม10ใบ ล้อเล่นครับซื้อ5ใบครับมีแค่5ใบ <laughs> จะซื้อ10ได้ยังไงล่ะเฮ้ย โอเคซื้อสำเร็จครับของถูกส่งไปในข้อความเมื่อซื้อเสร็จแล้วก็ไปดูตรงกล่องข้อความเข้าคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม <laughs> การซื้อขายของพี่ บ่อยขนาดไหนคุณผู้ชมนี่ กล่องสุ่ม skin ปืนก็คือโค้ดอะพี่ก็เคยซื้อนะไม่ใช่ไม่เคยซื้อบอกเลยเว็บนี้เครดิตแน่นครับเพราะว่าพี่ซื้อประจำ นี่เอ้ยโอเคครับคนแรกมา ครับคุณผู้ชมเติมไป เดี๋ยวหาว่าแจกไม่จริงเรียบร้อยคุณผู้ชมเติมแล้วนะน้องคนนี้นะครับชื่อในเกมนะครับได้ไปแล้วนะ ต่อไปก็ ออกจะหมด ID ท่านผู้ชมแล้วก็ เข้า ID ใหม่ ไปสุ่มใหม่ท่านผู้ชม มาคนที่สอง น้องอีโก้อะไรสักอย่างท่านผู้ชม ขอให้ถึงแสนซับไวๆนะครับช่องนี้นะช่องนี้มีสาระอ๋อขอบคุณครับแล้วก็น้องอีโก้นะครับท่านผู้ชมได้ไปนะครับคนนี้ โอเค คัดลอก วาง น้องนี่คนนี้นะครับนี่คนใหม่นะครับเติมแล้วนะท่านผู้ชมทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้นโอเค คนที่สองไปแล้วท่านผู้ชมมาคนที่สาม คนที่สาม ใครวะอ้าวคนนี้เมื่อกี้เห็นอยู่ ใช่ปะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ฮ่าคนนี้เมื่อกี้เห็นอยู่นะตรงที่เราไปอ่านคอมเมนต์น่ะเจออยู่นะท่านผู้ชมคนนี้โอเคเป็นคนที่ได้ไปนะท่านผู้ชม อ่ะ อะไรชื่อในเกมพันนะท่านผู้ชมครับ คนนี้ก็เป็นคนที่3น้ำที่รับรางวัลจากช่องผมไปนะท่านผู้ชมก็คือเป็นรางวัลบัตรไกหน้านะ20 บาทท่านผู้ชมอาจจะน้อยไปหน่อยท่านผู้ชมแต่ว่าคือ ก็พี่ให้ด้วยใจท่านผู้ชมพอดีว่างบพี่มีน้อยท่านผู้ชมถ้าอยากได้มากกว่านี้พี่แนะนำไปขอสายแจกนะตอนนี้สายแจกถูกหวยท่านผู้ชมไปขอช่องสายแจกเลย บอกสายแจกถูกหวยจะแจกอะไรเนี่ยเอ้ย สายแจกพูดแว่วๆอยู่นะถูกหวยจะแจกบัตรไกหน้าอะไรอย่างงี้ <laughs> ลองไปคอมเมนต์ช่องสายแจกได้แล้วท่านผู้ชมมา ต่อไปคนที่สี่ ตุ้ม ใครเอ่ยไม่รู้คุณผู้ชมอ่านไม่ออกคุณผู้ชมเอาว่าน้องทำไมพี่ งงจัง อะไรครับทำไมพี่ สงม ทำไมพี่ส่ง ฮะ อ่านไม่ออกครับน้องเอาว่าพี่ไม่อ่านแล้วกัน <laughs> พี่ไม่อ่านแล้วกันว่าน้องเป็นคนที่ได้นะผู้ชมครับถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะกดติดตามมาผู้ชมกิจกรรมหน้าต้องมีอีกแน่นอนผู้ชมอันนี้น้อง4x4อะไรเนี่ย EP ผู้ชมก็คือครั้งหน้ามันต้องมีกิจกรรมมาอีกคุณผู้ชมครับถ้าวันนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรวันหน้าพี่มีกิจกรรมพี่ก็จะมาแจกอีกคุณผู้ชมซึ่งกติกาก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีคุณผู้ชมก็เอาว่า อันนี้พี่แจกให้ละเดี๋ยวคลิปจะยาวรีบแจกเลยดีกว่าคุณผู้ชม โอเคคนสุดท้ายคุณผู้ชม ลุ้นกันครับมาคนสุดท้ายแล้ว ปึ๊บใคร วิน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 ใครเอ่ย คนนี้ชื่อวินวิน ใครนี่ อ๋อ พลเศร้า ใครก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมแต่ว่าน้องเป็นคนที่ได้คุณผู้ชมเป็นอีกคนสุดท้ายนะครับของคอมเมนต์เนี้ยที่ได้ไปนะคุณผู้ชมก็5ใบแจกแล้วครับคุณผู้ชมแจกจริงๆช่องพี่ไม่เคยเกรียนคนดูนะครับคือพี่แจกก็คือแจกจริงเรียบร้อยแจกหมดแล้วโอเคนะครับคุณผู้ชมบัตรเกน่าก็ถูกใช้หมดแล้ว5ใบไม่เหลือแล้วคุณผู้ชมก็การเติมเงินตรงนี้เหลืออยู่4บาทคุณผู้ชมยอดเติมเงินก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับสำหรับเว็บขั้นเทพนะครับบอกเลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนคุณผู้ชมซึ่งเปิดบริการมาแล้วหลายปีนะครับถึงจะมีแบบว่ารีเว็บไปครั้งหนึ่งคุณผู้ชมรีเว็บนี่หมายความว่าปรับปรุงใหม่ของโฉมเว็บนะคุณผู้ชมก็คือถ้าใครเคยดูคลิปพี่เก่าๆจะรู้ว่าไวรัลนะครับจะไม่เหมือนใหม่แล้วนี่คือไวรัลใหม่นี่คือตัวอารามนี่ ตัวอารามหรือเปล่าเหมือนจะเป็นตัวอารามนะตัวในการนี่คือเป็นตัวอารามในเกม Ragnarok นะคุณผู้ชมครับก็จำหน่าย ID เกมนะครับไอเทมโค้ดเกมนะ ID เกมก็มีเกม Free Fire เกม Point Blank เกมใหม่นะคุณผู้ชมซึ่งอ่านไม่ออกคุณผู้ชมแล้วก็เกมนี้คล้าย RV ซึ่งไม่รู้ว่าเกมอะไรคุณผู้ชมแล้วก็ RV แล้วก็Point Blank นั่นมีสองอันเฮ้ยโค้ดบาเลตจริงไหมเนี่ยอ๋อขายรหัสคุณผู้ชมอันนี้เป็นรหัสบาเลตคุณผู้ชมโอ้โห ราคานะครับ10,000 บาทคุณผู้ชม5ดาวฮีโร่นะครับซึ่งเป็นระดับยศที่สูงสุดในเกมนะคุณผู้ชมแล้วก็ไอเทมโค้ด Free Fire คุณผู้ชมก็ ตอนนี้นะครับโอ้โหหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมดครับเหลือแค่เอ้ย skin ลูกซองปืนลูกซองคุณผู้ชม ลุ้นได้ลูกซองสีแดงกับสีเขียวคุณผู้ชมราคาแค่39 บาทคุณผู้ชมครับ1โค้ดแล้วก็อันนี้นะครับ skin นี้ลุ้น3 skin นะครับใน1กล่องนะคุณผู้ชมมี MP0 Evo แล้วก็ปืน M4A1 นะคุณผู้ชมแล้วก็เอ้ย AW นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ N94 นะคุณผู้ชมก็ตอนนี้เหลืออยู่แค่2โค้ดนะโค้ดอื่นขายหมดนะคุณผู้ชม จำหน่ายหมดไปเรียบร้อยคุณผู้ชมช้าหมดครับบอกแล้วว่า เว็บนี้ไม่โกงไม่เกรียนนะคุณผู้ชมขายทุกอย่างในขายจริงแล้วก็หมดจริงนะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า สามารถเข้ามาใช้บริการได้คุณผู้ชมก็คลิปนี้ผมก็แจกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะผู้ชมนี่ไอคนที่คอมเมนต์ที่ได้รางวัลไป ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์ให้นะผู้ชมขอบคุณทุกกำลังใจนะผู้ชมที่แบบว่ามาคอมเมนต์ให้ผมนะผู้ชมก็ได้กันไปนะผู้ชมก็ขอบคุณมากนะผู้ชม89คอมเมนต์เนี่ยโอ้โห แต่มันโชว์ไม่หมดผู้ชมมันโชว์ไม่หมดทุกคอมเมนต์นะก็ว่าตามนั้นผู้ชม ก็ขอบคุณมากผู้ชมครับขอบคุณสำหรับ 70,000 subscribe นะผู้ชมขอบคุณนะครับถ้าเกิดได้สัก80,000เดี๋ยวพี่มาแจกอีกรอบหนึ่งผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้ 80,000 ไวๆก็อย่าลืมบอกเพื่อนนะครับบอกพี่บอกน้องบอกใครก็ได้มากดติดตามช่องพี่ให้หน่อยนะคุณผู้ชม แล้วก็พี่ได้ทำคลิปดีๆต่อไปคุณผู้ชมจะพยายามทำต่อคุณผู้ชมก็ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนคุณผู้ชมก็เอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมเดี๋ยวไปแล้วผมไปก่อน